มาตอบกันที่ข้อสอบให้มันเสร็จๆไป อุ้ย 94 ไม่อยากทำแล้ว แนวข้อสอบนะครับ ต่อมไร้ท่อนะครับ อ่ะ ต่อมไร้ท่อ ก็จะมีกลไกการหลั่งนะครับของฮอร์โมน การออกฤทธิ์ของฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ตรงกันข้าม แล้วก็ทำหน้าที่การเสริมกันนะครับ ต่อมที่สร้างนะครับฮอร์โมน แล้วก็เกี่ยวกับประเภทของ receptor นะครับ ว่ามีประเภทอะไรบ้าง อ่ะอันนี้เป็นข้อสอบ Thailand Biology นะครับ ซึ่งนับได้ว่ากูจะทำได้ไหมเนี่ยจากแผนผังดังรูปจงเติมคำลงในช่องว่างที่กำหนดให้เฮ้ยยากเปล่าเรียนมาเองเฮ้ยส่งให้ testes นะครับ IV ปุ๊บ I ตรงนี้คืออะไรอะไร อะไรนี่ โอเค อันนี้เนี่ยครับ มันก็คือรูปที่ไฮโปทาลามัสใช่ไหมไฮโปทาลามัสเนี่ย มันจะมีการหลั่งสารนั้นออกมาที่เป็นสาร I ตรงนี้นะครับ กระตุ้นให้ X นี่นะครับ มีการสร้างปึ๊บอะไรสักอย่างหนึ่ง II แล้วก็ I 3 I ปึ๊บกระตุ้นให้ testes นะครับ อัณฑะเนี่ยสร้าง inhibin ซึ่งจะไปยับยั้งนะครับ เป็นกลไกอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น negative เนาะเอาเดาๆไปก่อนนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ inhibin เนี่ย มันคือน่าจะเป็น IV น่าจะเป็นอันนี้เลยเทสโทสเตอโรนโทสเตอโรนเพราะว่า testes เนี่ยมันคืออัณฑะซึ่งจะสร้างฮอร์โมนเพศชายแน่นอนใช่ไหมครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วตัวที่ส่งไปยังนะครับ testes อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวอะไร LH ใช่ไหมครับ I ตรงนี้น่าเป็น LH ส่วน I 2เนี่ยหมายเลข2มันคืออะไร หมายเลข2น่าจะเป็น FSH นะครับ Follicle Stimulating Hormone เนาะ ส่วน I นี่นะครับน่าจะเป็นตัวที่เป็น ที่มันเป็นตัวที่กระตุ้นมานะครับ น่าจะเป็น GnRH นะครับ และ X นี่นะครับ มันก็คือตัวของตัวอะไรที่มันสร้างนะครับ ก็คือ anterior pituitary ใช่ไหมครับ สรุปแล้วนะครับไฮโปทาลามัสหลั่ง luteinizing hormone เป็น GnRH ขึ้นมา กระตุ้นให้ anterior pituitary นะครับ สร้างเป็น FSH แล้วก็ LH ซึ่ง FSH จะไปนะครับส่งไปยัง testis เพื่อที่จะสร้างเป็น inhibin นะครับ ซึ่ง inhibin มีหน้าที่อะไร เดี๋ยวเราค่อยรู้กัน LH เนี่ยนะครับจะส่งไปยัง testis เพื่อที่จะส่งไปยัง IV IV ก็จะสร้างเป็นเทสโทสเตอโรนนะครับฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนคู่ใดทำงานเสริมกันนะครับ เป็น synergist ทำงานเสริมกันหมายความว่าอะไร หมายความว่า ตอนนี้ทำอันนี้ปุ๊บ อันนี้ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับ ประมาณนี้ กลูคากอนนี่ครับ อินซูลินเป็นยังไง กลูคากอนสลายน้ำตาลนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำตาลในกระแสเลือดมากสูงนะครับ ให้น้ำตาลสูง นะครับ ส่วนอินซูลินเนี่ยควบคุมไม่ให้น้ำตาลน้อยลง เพราะฉะนั้นทำงานเสริมกันไหม ไม่นะครับ กลูคากอนกับคอร์ติซอล คอร์ติซอลคือความเครียดใช่ไหมครับ ความเครียดถ้าเครียดมากก็จะมีการ สลายน้ำตาลนะครับ สลายกลูคากอนให้กลายเป็นน้ำตาล เพราะฉะนั้นแล้วข้อ2เนี่ยทำงานเสริมกัน ADH นะครับ รีนิน รู้จักรีนินไหม ADH คือ adiuretic นะครับ ฮอร์โมนใช่ไหม adiuretic หรือว่า vasopressin นะครับ vasopressin ADH จะมีหน้าที่การควบคุมการดูดกลับของน้ำ รีนินเนี่ยครับจะพบในเด็กนะครับ พบในทารกอะไรแบบนี้นะครับ มีหน้าที่ในการย่อยโปรตีนนะครับ ซึ่งเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันเนาะ แคลซิโทนินนะครับ แคลซิโทนินกับพาราไทรอยด์จริงๆแล้วข้อนี้หลายคนอาจจะตอบก็ได้ อ่ะ พาราไทรอยด์ครับ เกี่ยวกับ ออสไตรคลาสอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะ แคลซิโทนินเนี่ยครับจะมีการ เขาเรียกว่าควบคุมใช่ไหมครับ ตัวของแคลเซียมไม่ให้ มันมากเกินไป อันนี้เร่งนะครับ อันนี้ เร่งนะครับ ให้แคลเซียมมาก อันนี้ลดนะครับ เพราะฉะนั้นทำงานตรงกันข้ามไม่ใช่เสริมกันเนาะ ข้อ2ต่อไปนะครับ เมื่อเติมสาร A และ B ลงในน้ำเลี้ยงลูกอ๊อด พบว่าลูกอ๊อดเจริญเติบโตเร็วกว่าปกติ และตัวเล็ก แต่ตัวเล็กนะครับ กระดูกบาง สาร A และ B น่าจะเป็นสารใดตามลำดับ ตัวเล็กแสดงว่า เมตาบอลิซึมต่ำ เนาะ ก็คือเป็น ไทรอยด์นะครับ ก็คือต่อมไทรอยด์เกี่ยวกับไทรอกซินนะครับ กระดูกบางขาดแคลเซียม ขาดแคลเซียมแสดงว่าเป็นยังไง ขาดแคลเซียมแสดงว่าพาราไทรอยด์น้อยนะครับ พาราไทรอยด์ PTH นะครับ น้อย ข้อ2 ทำไมถึงไม่ใช่แคลซิโทนิน แคลซิโทนินมันคือ เร่งนะครับให้มากใช่ไหม ตอบข้อ2 ไซคลิก MPB มีบทบาทอย่างไรในการทำงานของการออกฤทธิ์ของฮอร์โมนใด ไซคลิกนะครับ MPB นี่นะครับ มันจะเป็นอะไร น่าจะมีข้อมูลอยู่นะ โอเคไหม อันนี้เนี่ย What the fuck ลืมไปแล้วว่า cyclic MPB โอเคอาจจะอธิบายแบบยังไงดีนะครับ Cyclic AMP เนี่ยครับ มันคือตัวที่เป็นปกติแล้วใช่ไหม ตัวที่เป็น chemical นะครับ messenger เนี่ย หรือว่าตัวที่เป็น molecular messenger นี่นะครับ มันจะมี 2 แบบก็คือเป็น primary นะครับ primary receptor แล้วก็ตัวของ secondary ซึ่งตัวของ cyclic นะครับ cyclic เนี่ย มันจัดว่าเป็น secondary messenger นะครับ ซึ่งฮอร์โมนที่เกี่ยวนะครับ ก็คือฮอร์โมนที่กระตุ้นนะครับทำให้มีการสร้างฮอร์โมนเพศขึ้นมาคือ LH โอเคไหม ข้อ 4 เนาะ secondary ตรงนี้ถูกนะครับ แต่ว่า estrogen ผิดเนาะ membrane อันนี้ผิดผิดผิดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ จากตารางนะครับ ผลของการตรวจฮอร์โมนในผู้หญิง 3 รายนะครับ เป็นยังไง ผู้หญิงรายที่ 1 รายที่ 2 รายที่ 3 ข้อแรกเขาถามว่าผู้หญิงใดมีการตกไข่ใน 36 ชั่วโมงต่อมาผู้หญิงที่มีการตกไข่ 36 ต่อมา คือผู้หญิงรายใดก็คืออันไหนที่ตกไข่คำตอบก็คือ 1 ใช่ไหมครับ เป็นเพราะว่าอะไรเดี๋ยวกูจะเอาไปหนึ่ง <coughs> ไม่ไหวแล้วโอเค ผู้หญิงตกไข่หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามีการปฏิสนธิเพิ่งผ่านมาแค่ประมาณ 1 วันกว่าๆเองนะครับ ซึ่งหมายความว่ายังไง หมายความว่าระดับนะครับฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนเพศเนี่ยมันยังเพ่งพล่านอยู่ นั่นก็คือดูจาก FSH ได้เลยนะครับ Follicular Stimulating Hormone นะครับ ก็คือเพิ่งมีการตกไข่ follicle นะครับ follicle ก็มีการทำงานเยอะอยู่แล้วนะครับ LH ก็สูงเห็นไหมครับฮอร์โมนเพศเนาะ เอสโตรเจนก็สูงนะครับ โอเคไหมโปรเจสเตอโรนอันนี้จะสูงอยู่ในช่วงที่มีการแบบมีประจำเดือนอะไรแบบนี้ก็ยังไม่ถูกนะครับโปรเจสเตอโรนน่าจะเกี่ยวกับ mammary gland สักอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนข้อ 2 นะครับ ผู้หญิงที่มีประจำเดือนคือผู้หญิงรายใดคำตอบก็คือข้อที่ 3 นะครับ เพราะว่าผู้หญิงที่มีประจำเดือนเนี่ยครับ การบีบตัวเนาะมันจะเป็นแบบเกี่ยวกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยครับจะต่ำเนาะถ้าเราไปดูกราฟนะครับโปรเจสเตอโรนจะต่ำนี่กราฟโอเคดูกราฟก็ได้อะ Menstrual cycle นะครับ ช่วงที่ follicle นะครับ develop ก็คือมีการพัฒนานะครับ แรกเริ่มมานี่ครับเล็กๆ พอเจริญมาปุ๊บ menstruation นะครับ เจริญมาปุ๊บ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 เป็นอันนี้เป็นalbicans มีเป็นอะไรสักอย่าง ซึ่งแรกเริ่มเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ในระยะ0นะครับ0อันนี้เป็นช่วงนะครับใน วันที่ 10 ประมาณ 12 นะครับ 12 14 เนี่ย LH จะสูงนะครับ ซึ่ง กราฟตรงนี้นะครับ ออกข้อสอบเนาะ ออกสอบสอวน ข้อ1เห็นไหม LH ปุ๊บนะครับ สูงปุ๊บ ด้านล่างจะเป็น FSH นะครับ FSH ก็จะสูงขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เอสโตรเจนนะครับ ก็จะพุ่งขึ้นมาตามกัน และโปรเจสเตอโรนก็จะต่ำ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงที่มีประจำเดือนนะครับ ช่วงที่มีประจำเดือนก็คือช่วงแรกๆเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าโปรเจสเตอโรนนะครับก็จะต่ำ จากกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างฮอร์โมน X กับอัตราการหายใจ breathing rate ฮอร์โมน X คือฮอร์โมนใด อันไหนที่เกี่ยวกับการหายใจครับ ถามว่าอันไหนที่เกี่ยวข้องกับสมองที่มีการ หายใจเนาะ GH เกี่ยวกับกระดูกนะครับ bone ตัดไป TSH นะครับไทรอยด์ไม่เกี่ยว อันที่เกี่ยวคือ epinephrine นะครับ อันนี้เป็นความเครียดระยะยาวนะครับ ความเครียดระยะยาวซึ่ง ความเครียดระยะยาวเนี่ยก็เป็น menstrual นะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการหายใจนะครับ เห็นไหมมันจะเกี่ยวกับการสะสมปุ๊บอะไรต่างๆทำให้เกิดอะไรนะครับ ตัวที่เป็นสั้นๆเลยนะครับ ความเครียดระยะสั้นเนาะ ข้อจับคู่ไม่ถูกต้องคำตอบก็คือข้อ 4 นะครับ stomach นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องอะไร อันนี้เป็นเรื่อง การย่อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีฮอร์โมนด้วยนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าการย่อยเนี่ยมันก็ต้องพูดถึงฮอร์โมนการย่อยด้วยนะครับ ถ้าที่สอนมาเนาะ อ่ะข้อแรกนะครับ thyroid gland หลั่งแคลซิโทนินไหม Thyroid gland นะครับหลั่งแค่ T3 ใช่ไหมครับ แล้วก็ T4 ไฮโปทาลัมัสหลั่งออกซิโทซินไหม เอ้ย ขออภัยเขาถามว่าข้อไหนไม่ถูกต้อง เออ what the fuck ข้อที่เหลือก็ถูกไง ไทรอยด์นะครับ thyroid gland เนี่ยครับ จะหลั่งฮอร์โมนอยู่ 3 ตัว คือ T3 T4 แล้วก็แคลซิโทนินขึ้นมาใช่ไหมครับ แคลซิโทนิน ซึ่งถูก ไฮโปทาลัมัสจะหลั่งออกซิโทซินไปเก็บไปที่ต่อมใต้สมองส่วนท้าย posterior ก็ถูก pancreas จะหลั่งโซมาโทสเตตินก็ถูก ส่วน stomach กระเพาะอาหารนะครับ จะ หลั่งโคลิโคไคซินินนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันจะถูกหลั่งที่ small intestine ลำไส้เล็กนั่นเอง ข้อ 8 ฮอร์โมนใดถูกกระตุ้นนะครับ ให้ตับอ่อน หลั่งน้ำนะครับ และกระตุ้นให้สมองรู้สึกอิ่ม หลั่งน้ำย่อย คำตอบก็คือ CCK นั่นเอง ซึ่ง CCK เนี่ยครับ มันจะเกิดจาก การรับประทานอาหารพวกไขมันนั่นเอง การกินพวกไขมันนะครับ ซึ่งอันนี้ครับอยู่ในเรื่องของระบบการย่อยเนาะ ถ้าใครอยากจะไปดูก็ไปดูได้นะครับคลิปโน้เนาะ อ่ะข้อนี้นะครับ ซ้ำเห็นไหม ซ้ำเห็นปะข้อสอบสวนข้อสอบ TBO TBO คือสวนค่าย3เนาะ เราก็มาทำก่อน จะได้รู้นะครับ ให้ A และ B แกะลูกออสพบว่าสาร A ทำให้เกิดเมตามอร์โฟซิสเร็วกว่าปกติ และกบมีขนาดเล็ก B มีกระดูกบางเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนคำนิดเดียว A คือไทรอกซิน B คือ PTH พาราไทรอยด์เหมือนเดิม เปลี่ยนคำนิดหนึ่ง 10ข้อใดควบคุมสมดุลของแคลเซียมไอออนในเลือด อันไหนที่ควบคุมแคลเซียมครับกของอ ต่อมไร้สมองส่วนหน้าไม่เกี่ยวนะครับ ต่อมไทรอยด์จะสร้างฮอร์โมนแคลซิโทนินใช่ไหมครับ พาราไทรอยด์คือ PTH ก็เกี่ยวกับแคลเซียมทั้งสองตัวเลย ส่วนไตเกี่ยวที่อะไร ไตก็จะมีการดูดกลับของโซเดียมไอออนได้ด้วยนะครับ ในตัวของระบบการขับถ่ายนั่นเองเนาะ นี่ นะครับแคลซิทรอลนะครับ ก็จะถูกส่งไปยัง kidney นั่นเองไตนะครับ ก็จะมีการเซรุ่มเป็นอะไรต่างๆนะครับ ข้อ3เนาะ ADH ถูกต้องข้อไหนถูกต้อง ADH คืออะไรคือฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการดูดกลับของน้ำถูกสร้างจากไฮโปทาลามัส ถูกสร้างจากไฮโปทาลามัสไปเก็บที่ posterior นะครับ posterior ซึ่งจะมีผลนะครับต่อหน่วยไตนะครับ ในส่วนไตส่วนท้าย แล้วก็หน่วยไตส่วนรวมนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นท่อรวมนะครับเขาเรียกว่า distal นะครับ แล้วก็ collecting duct ถูกสร้างจากไฮโปทาลามัสนะครับ ไม่ได้ถูกสร้างจาก posterior เนาะไม่ได้ถูกสร้างจาก posterior เนาะแต่ไปเก็บที่ posterior นะครับตอบข้อ1เก่งปะคนสอนนี่ ช่างไม่มันตรงนี้ไม่เอาละ ฮอร์โมนใดที่หลั่งเพื่อตอบสนองต่อความเครียดและกระตุ้นให้สังเคราะห์กลูโคสจากสารตั้งต้นที่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรต คำตอบคือกลูคอร์ติคอยด์นะครับ อันนี้เกี่ยวกับความเครียดแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเป็นอีพิรีนนะครับกับเอนโดพรีนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นshort term ใช่ไหมครับ ความเครียดระยะสั้น ซึ่ง ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ ส่วนกลูคากอนเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็นฮอร์โมนไหม มันก็เป็นอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สร้าง มันสร้างจากคาร์โบไฮเดรตนะครับ เห็นไหม มันสร้างจากคาร์โบไฮเดรตนะครับ ข้อนี้เขาถามว่าอันไหนที่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรต ซึ่งกลูคากอนนะครับจัดว่าเป็นสเตียรอยด์ไหมสเตียรอยด์ ข้อใดแสดงความสัมพันธ์ในเชิงโครงสร้างระหว่างต่อมไร้ท่อและระบบประสาท เมื่อกี้บอกไว้แล้วนะครับว่าสมองนะครับไฮโปทาลามัสเนี่ยครับมันจะติดอยู่กับ อะไร มันจะติดอยู่กับ posterior กับ anterior กับ posterior ใช่ไหมครับ ข้อสังเกตนะครับระหว่าง anterior กับ posterior แตกต่างกันตรงที่ posterior นะครับ posterior เป็นยังไงครับ posterior เป็นยังไง posterior นี่ครับจะมีเขาเรียกว่า เซลล์ประสาทนะครับยื่นเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว neurosecretory cell นะครับจะยื่นมาในไฮโปทาลามัสข้อ2